ก็สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับตาลในช่อง บล็อกเกอร์ตาลน้อยครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2565 นะครับ คลิปนี้ตาลก็จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการดูแลต้นฝรั่ง แล้วก็จะบอกวิธีเกี่ยวกับการทำยังไงให้ต้นฝรั่งของเราติดผลดกมีกินตลอดทั้งปีกันนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบล็อกเกอร์ตาลน้อยด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับตาลในช่องบล็อกเกอร์ตาลน้อยครับ คลิปนี้ตาลจะมาบอกวิธีการ ดูแลต้นฝรั่ง แล้วก็จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการทำให้ต้นฝรั่งของเราติดผลดกกัน นี่ก็เป็นสวนเล็กๆของตาลนะครับ ในสวนตาลก็มี การปลูกฝรั่งไว้ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ วันนี้ตาลก็จะมาบอกวิธีการดูแลต้นฝรั่ง แล้วก็มาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการทำยังไงให้ต้นฝรั่งของเราติดผลดกนะครับ นี่ก็เป็นต้นฝรั่งในสวนของตาลนะครับ ตาลก็จะมาบอกวิธีการบำรุงต้นฝรั่งทางดินก่อนนะครับ ว่าตาลบำรุงด้วยอะไรบ้าง ทางดินตาลก็จะใส่ปุ๋ยคอกให้เขานะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายที่ผ่านการหมักมาแล้วแหละ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ที่3เป็นถ่านไม่ใช่ถ่าน เป็นขี้เถ้านะครับ ตาลก็ใส่ประมาณ 2-3 กำมือต่อต้นนะครับ ขี้เถ้าก็จะมี ธาตุอาหารอยู่ไม่มากครับ มีธาตุอาหารแคลเซียมโพแทสเซียมนี่แหละ ตาลคิดว่าการใส่ขี้เถ้าให้กับต้นฝรั่งครับ 1ช่วยให้ฝรั่งของเรากรอบนะครับ 2มีรสหวานนะครับ อันนี้เป็นความคิดของตาลเองนะครับ ต่อมาตาลก็จะเอาน้ำหมัก ชีวภาพนี่แหละ น้ำหมักที่เราจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยตาลก็จะมาลดทางดินให้เขานะครับ ช่วยย่อยสลายธาตุอาหารพวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ที่ตกค้างอยู่ในดินนะครับทำให้ดินของเรา มีความอุดมสมบูรณ์ ขึ้นด้วยนะครับ ส่วนทางใบตาลก็จะบำรุงด้วยการฉีดพ่นปุ๋ยแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ปุ๋ยฮอร์โมนพืชให้กับเขานะครับ แล้วก็ส่วนพวกโรคแมลงนะครับ พวกเพลี้ยอย่างนี้นะครับตาลก็จะฉีดยาฆ่าเพลี้ยยาไล่แมลงให้กับเขานะครับ ส่วนใครที่เป็นสายอินทรีย์ก็หาน้ำหมัก อินทรีย์มาฉีดพ่นฉีดไล่แมลงก็ได้ครับ แล้วแต่การจัดการของสวนของท่านนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรารู้ วิธีการดูแลบำรุงทางดินทางใบแล้วตาลก็จะมาบอกวิธีการทำให้ต้นฝรั่งของเราติดผลดกนะครับ ง่ายๆเลยครับ ให้เราสังเกตหรือเดินรอบต้นฝรั่งของเรานะครับ หากิ่งที่มันแทงออกมาจากลำต้นฝรั่งครับ กิ่งยาวๆเหมือนในคลิปวิดีโอนะครับ กิ่งแบบนี้มันกว่าจะออกดอกออกผลนะครับ มันใช้เวลานานนะครับ เพราะว่ามันจะเลี้ยงกิ่งของมันยาวๆไปเลย ถึงจะออกดอกออกผลครับ มันก็ออกไม่เยอะนะครับ ออกประมาณ 3 ผลนี่แหละ เราก็ต้องตัดผลที่ด้านซ้ายด้านขวา หรือเหลือไว้แต่ผลกลางนะครับ เพื่อไม่ให้มันแย่งธาตุอาหารกันนะครับ อุปกรณ์ที่ตาลจะใช้ในการตัดแต่งกิ่งครับ ตาลก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งครับ ให้เราตัดกิ่งที่มันแทงออกมาเหมือนในรูปนะครับ ตัดประมาณ 5 เซนก็ได้หรือ 3 เซนก็ได้ครับ ไม่ต้องตัดจำจนถึงใบนะครับ ตัดเหลือไว้ประมาณนิดเดียวนะครับ เพื่อจะให้เมื่อกิ่งที่เราตัดทิ้งไปใช่ไหมครับ เมื่อเวลาผ่านไป กิ่งใหม่มันก็จะแทงออกมาทั้งสองข้างครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มันก็จะแทงออกมาอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ แทงออกมาด้านซ้ายด้านขวาครับ แบบนี้มันก็จะช่วยในการเพิ่มผลผลิตของเรามากขึ้นนะครับ ตาลก็จะหากิ่งที่ตาลได้ทำการตัดไว้มาให้ดูครับ ตอนนี้มันก็แทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เมื่อมันแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วครับ มันก็จะติดดอกออกผลมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งละประมาณ 2 ผลนะครับ เนี่ยผลเล็กๆที่มันอยู่ตรงใบนะครับ เมื่อมันโตไปครับ มันก็จะเพิ่มจำนวนผลผลิตขึ้นมาประมาณอีกช่อละ 3 ผลครับ ตรงกลางครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ตรงกลางเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ผลผลิตนะครับ ผลของฝรั่งลูกเล็กๆนะครับ นี่ครับ เมื่อมันโตเต็มที่แล้วมันก็จะชี้ออกมาอีกประมาณ 2 ผลนะครับ ตรงซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางครับ ตรงกลางตาลก็จะเหลือไว้นะครับ ตรงขอบๆ ตรงผลขอบๆ ตาลก็จะตัดทิ้งครับ เพื่อจะไม่ให้แย่งอาหารของกันนะครับ เพื่อไม่แย่งของอาหารของกันแล้วมันก็จะโตไม่เต็มที่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบล็อกเกอร์ตาลน้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ